จังหวัดนครสวรรค์ครับเขามีการเปิดคลินิกนะฮะเป็นคลินิกสัตวแพทย์เนี่ยนะครับแต่เป็นสัตว์ป่าครับเพื่อเป็นการดูแลนะฮะสัตว์ป่าก่อนที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ ที่สำนักนะครับบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง นครสวรรค์คลินิกสัตว์ป่าครับมีการเปิดขึ้นมานะฮะโดยทางด้านของนายอัฐ พลนะครับเจริญชันษาฮะอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับเขาก็เป็นประธานเปิดคลินิกสัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง นครสวรรค์ครับโดยคลินิกแห่งนี้นะครับเขาก็มีการดำเนินการตรวจสุขภาพรักษาโรคและก็ฟื้นฟูครับสุขภาพสัตว์ป่าที่ถูกทอดทิ้งพลัดหลงบาดเจ็บและก็สัตว์ป่าที่ประชาชนส่งมอบให้แก่ราชการเพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรงครับก่อนที่จะส่งมอบให้กับสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดูแลและปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปกันด้วยนะครับ
ซึ่งในแต่ละปีนะคะ คลินิกสัตว์ป่านครสวรรค์ได้มีการช่วยเหลือสัตว์ป่าในกรณีดังกล่าวนะคะ ไม่ต่ำกว่า สองร้อย ตัวนะคะคุณผู้ชม แต่ปัจจุบันค่ะมีแนวโน้มเพิ่มจำนวนเพิ่มขึ้นทุกปีเลย สืบเนื่องมาจากสถานที่ใช้ปฏิบัติงานรักษาอนุบาลดูแลพักฟื้น ไม่เพียงพอต่อจำนวนสัตว์ป่าที่เข้ามารักษา อีกทั้งอุปกรณ์เครื่องมือนะคะที่ใช้ก็มีสภาพที่ชำรุดค่ะ
อ่ะครับผม อ่าถูกต้องนะครับก็เลยต้องเปิดมาเนี่ยนะฮะโดยทางด้านของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง นครสวรรค์เนี่ยได้มีการจัดตั้งคลินิกสัตว์ป่านะครับทดแทนแห่งเดิมคือเขาก็มีก่อนอยู่แล้วนะไม่ใช่ว่าเพิ่งทำมาใหม่นะครับคือมีก่อนอยู่แล้วนะครับแต่แห่งเดิมเนี่ยปรากฏว่าคับแคบนะฮะและก็ไม่สะดวกต่อการปฏิบัติงานซึ่งที่ใหม่นะครับโถทำมาอย่างกว้างขวางเลยเนี่ยนะฮะจัดสร้างขึ้นก็สามารถรองรับการปฏิบัติงานและช่วยเหลือดูแลสัตว์ป่าให้มีประสิทธิภาพซึ่งดำเนินการโดยสัตวแพทย์เฉพาะทางด้านสัตว์ป่านะครับพร้อมเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยด้วยเอ๊ะ